โดยทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการไปสกัดจับคนร้ายนี่ที่แบบว่าโอ้อุกอาจมากๆนะคะมีการขนเป็นลักษณะของกระสอบยาบ้านะคะที่ไปตรวจเจอเนี่ยนะคะ7กระสอบด้วยกันแล้วก็ข้างในเนี่ยมีอยู่เป็นยาบ้านะ4
ค่ะ
ล้านเม็ดนะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังจะแบบว่าลงพื้นที่ไปจับเลยนะคะแล้วเหมือนคนร้ายรู้ทันน่ะนะคะก็ขับกระบะจะหนีนะคะแล้วก็ไปชนดะเลยรถชาวบ้านเขานะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครคุณนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ไปรวบตัวผู้ต้องหาได้นะคะ1รายก็คือนายสมศักดิ์นะคะพร้อมกับยาไอซ์500
อืม
กิโลกรัมก่อนนะตอนนั้นนะที่บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะจากนั้นขยายผลมานะคะมา พบว่ามีเครือข่ายเนี่ยนะคะที่มีการหลบหนีคดีมานะทางเจ้าหน้าที่ก็เฝ้าดูตลอดเลยนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวนะจนกระทั่งวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็ไปพบลักษณะของรถที่มันมีการเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนนะคะพิรุธออกเลยนะคะก็เลยติดตามเฝ้าติดตามแล้วก็ ไล่ติดตามกันไปนะคะในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะคุณฟังคุณผู้ชมนะคะจนวางแผนจับกุมตัวได้นะคะเพราะว่ารถคันนี้ก็ชัวร์ๆแล้วแหละนะคะว่ามีการลำเลียงยาเสพติดนะคะจนติดตามได้ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนได้ของวันที่ 21 ตุลาคมนะคะรถก็ขับวิ่งเข้าไปในเส้นทางของจังหวัดสกลนครแล้วก็ไปจอดติดไฟแดงอยู่เจ้าหน้าที่ก็ใช้จังหวะนี้แหละนะคะสกัดจับเลยนะคะแต่พยายามจะหนีนะคะไปชนรถคันหน้าเขาด้วยยับเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะที่น่าตกใจก็คือเปิดท้ายรถมานะคะเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ อืม กระสอบสีรุ้ง
ใช่นะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะมีอยู่10กระสอบด้วยกันนะคะแล้วก็ยาเสพติดค่ะเป็นยาบ้าอยู่ทั้งหมดนะคะ400,000
อ่า ค่ะ
เม็ดนะคะ
4 ล้าน
4 ล้านเม็ดนะคะรวมๆแล้วก็คือจากที่ครั้งก่อนด้วยนะคะรวมกันนะ4 ล้านเม็ด
อ๋อเดี๋ยวกันนะสรุปว่าไม่ใช่ 7กระสอบเป็น10
ตอนแรก เป็น10
ในกระหนึ่งกระสอบมี400,000 10 กระสอบก็4
ใช่
ล้าน
ใช่นะคะก็คือรวมกันกับคราวที่แล้วด้วยที่ทางเจ้าหน้าที่ยึดมาได้เนี่ยนะคะจากผู้ต้องหา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะจนมีการขยายผลมาเนี่ยแหละนะคะซึ่งตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็รับสารภาพโดยดีเพราะว่าอะไรจำนวนหลักฐานนะในลักษณะแบบนี้นะคะก็รับว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็จะเอาไปส่งให้กับลูกค้าที่น่าตกใจคุณลำเลียงมาจากอีสานเข้ามาในกรุงเทพนะเขาบอกลูกค้าอยู่ในกรุงเทพนี่เองนะคะก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่คงจะขยายผลต่อเพราะว่าไม่น่าจะใช่ครั้งแรกแน่ๆนะคะใน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็นั่น